สวัสดีครับวันนี้จะพาพี่น้องมาหาเห็ดครับพี่น้องนี่ครับบรรยากาศข้างหลังครับทุ่งนา นี่ครับ มาหาน้ำปลานี่ครับ ว่าที่พอมีบ่นะครับ นี่ครับทั้งคู่กันแท้ นี่ครับ ที่เดียว นี่ครับ สองดอก นี่ใช่ไหมเนี่ย บ่แม่นครับ มันหลงเหลือมาได้จั่งใด ครับดอกหนึ่ง ไปได้สามสี่ดอกครับ เราหาข้างกันแท้ต่อไปครับ หาเห็ดเผาะข้างกันแท้ครับนี่มันก็จะมีแบบนี้ครับทุกคน แตกหนึ่งครับ นี่ครับเอ้ยอันนี้แตกอะไร บ่แม่นครับ นี่ครับเบิ่งฟังพี่บัดนี้ นี่ครับมันจะมีดอกหนึ่งขึ้นมาแบบนี้ อันนี้เป็นเห็ดเพาะหนังนะครับ แต่กำลังอ่อนๆอยู่ แต่นี่มันมีแตกครับ พี่ครับข้างเทิงพี่ สองดอก มีน้อยเกินไป เอาไว้ทำพันธุ์ ข้างไอ้หน้าเพิ่นกระไทเบิดแล้วครับนี่ มันก็เลยเหลือแต่ข้างกันแท้ครับ ก็ได้มาอยู่หน่อยหนึ่งครับ นี่ครับแตกหนึ่ง ข้างกันแท้มันก็จะแตกบ่ใหญ่ปานใดดอก ครับหากันต่อครับ <coughs> หม้องนี้เราก็เคยมาหาเบิ่งช่วงที่เห็ดออกหลายๆครับ มันจะมีดอกสองดอกก็เลยแวะมาหาเบิ่งครับ ก็ได้มาอยู่สิบกว่าดอกอยู่ ครับ มาพ้ออีกหม้องหนึ่งครับทุกคน อันนี้เป็นเห็ดเพาะฝ้ายครับ อืมพี่ครับ แล้วดอกงามๆสามดอกสี่ดอก กำลังอ่อนๆเลยนะครับ อุ้ย นี่ก็แม่นครับ เพราะว่าห้อยรถไถเพิ่นไถ ไถผ่านขึ้นมาครับทุกคน นี่ครับทุกคน แตกงามๆครับ <coughs> อันนี้มันดอกน้อยแต่ก็เอาอยู่ครับ อีกแตกหนึ่ง อุ้ย อันนี้แตก แตกงัวครับ เอาไปรวมกัน นี่ครับทุกคน กำลังแตกขึ้นครับ กำลังแซ่บครับดอกน้อยๆนี่ งามงามครับ เหมือนดอกไม้ นี่ครับ เก็บดอกน้อยก่อน พุ่นครับอีกดอกหนึ่ง ประมาณนี้ครับนี่อันนี้น่าจะแมนครับ หมู่เดียวได้เต็มกำมือนะครับทุกคน นี่ครับ เต็มกำแล้ว นี่ครับ ตรงไหนมันมีมันก็มีไปเรื่อยๆครับทุกคน ให้ใดที่มันออกเขาก็หาให้นั่นครับ คือสภาพสภาพไอสภาพดินมันได้ครับ สภาพดิน มันบ่แห้งบ่แฉะนะครับ เวลามาหาเห็นดอกหนึ่งเขาก็หาเลยครับ มันก็จะพอมีหมู่มันอยู่จักหน่อย นี่ครับทุกคน เก็บเลยครับ ป่านี่อาจจะดอกบ่ใหญ่แน่นะครับ เพราะว่ามันดินแข็ง นี่ครับ แต่ว่ายังอ่อนดีครับ จะดอกน้อยครับ แต่ว่าแซ่บคือเก่าล่ะครับ นี่ นี่ครับ ออกตื้นๆครับ ดอกตื้นๆ แต่ว่าอ่อนดีครับ แป๊บเดียวครับ ในกำหนึ่ง แต่ว่าก็ย่างหาบักอย่างโดนเลยครับ ย่างหาหม่องมันครับ หลักๆเวลาหาเห็ดเผาะต้องหา หาห่มให้มันออกให้ได้ครับทุกคน ป่าไม้นี่มีหลายครับ แต่ว่าเราต้องหาหม่องที่เห็ดออก มันจั่งสินี่ครับนี่ ป่าหนึ่งมันก็จะมีหลายดอกแบบนี้ครับ มีเป็นสิบยี่สิบครับ ผู้ใดมือใหม่การหาเห็ดก็ลองสังเกตเบิ่งนะครับ ที่ที่มีเห็ด เห็ดแก่แล้วก็ย่างไปพ้อเห็ดดอกหนึ่งนี่เราก็หาเลยครับ แถวนี้มีอีกบ่ เป็นดินแข็งครับนี่ มันเป็นดินคล้ายๆดินเหนียวผสมดิน ดินทรายครับ ก็จะประมาณนี้ ดอกก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ดอกบ่ใหญ่แห้งพอกรึบๆ พออร่อยดีๆนี่แหละนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแตกน้อยๆ เราก็สิบ่เอานะครับ มันจะเอาเฉพาะแตกที่มันขึ้นมาแหน่จักหน่อย นี่แบบนี้ก็จะใหญ่แล้วยามถ่ายคลิปยาวๆนี่สิบ่ค่อยพ้อดอกครับ มื้อนั้นเรามาพ้ออยู่อ่าวนี่ครับ หม้องเป็นแปลนนี่ มาพ้อสองสามแตกแล้วก็หาครับ ก็นี่เลยมาหาหม้องเก่าครับทุกคน หม้องเก่าของมื้อนั้นนะครับ อยู่เดินๆนี่ครับ มื้อนั้น มาเก็บมีแต่ดอกน้อยๆ แตกขึ้นนะครับ แต่มื้อนี้ยังไม่มีวี่แววเลยครับ นะครับ เดี๋ยวถ้าพ้อเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งนะครับ นะครับ มาพ้อหม้องเก่าดอกหนึ่ง มื้อนั้นเราก็เก็บนี่แหละครับ นี่ห้อยเก็บอยู่ เดี๋ยว เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ นี่ครับดอกหนึ่ง จะเป็นดอกน้อยๆ แต่ว่ามันแตกขึ้นสูงแล้วมันคงสิใหญ่กว่านี้แต่บ่หลายครับ ก็จะประมาณนี้ ได้มาแล้วครับทุกคน เมื่อกี้ถ่ายช็อตนะครับ นี่ครับดอกใหญ่เลย ถ้าบ่นั่งลงก็สิบ่เห็นครับ ยังอ่อนดีอยู่ นี่ครับอีกดอกหนึ่งแบบงาม ครับ ครับ อืมพี่ครับ มาพ้อกันตอนบ่ายๆครับทุกคน นี่ พ้อปุ๊บก็เก็บปั๊บเลยครับ พี่ ดอกบ่ทันได้ใหญ่ดอกครับ แต่ว่าแซ่บครับ ส่ำนี้ กำลังดอกกำลังขึ้น กำลังพอแซ่บๆนี่แหละครับ ใหญ่หลายก็บ่แซ่บครับ แข็ง นะครับ นี่ครับ กำลังได้ส่ำนี้ครับทุกคน มาหากันต่อครับ ส่วนมากเพิ่นก็กำลังสิแตกขึ้นนะครับ ก็ฮอยคนมาหาก่อนอยู่แต่เขาบ่เห็น มันดอกน้อย มาเห็นกันต่อครับทุกคน นี่ครับ อ่า ผมก็จะหาไปเรื่อยๆครับ นี่ครับทุกคน แต่งามคัก เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนถุงก่อนครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ นี่ครับทุกคน หาไปเรื่อยๆครับ รุ่นน้ำกันครับ พี่ๆนี่ บู นี่ครับแตกหนึ่ง นี่แตกหนึ่ง นี่แตกหนึ่งนั่นแตกหนึ่งครับผุนแตกหนึ่งเก็บครับเก็บ อืมหม่องเดียวครับเดี๋ยวเป็นกำ สองกรัมนะครับ ผู้แตกดอกน้อยๆดีครับ นี่เลยครับ เราเก็บแบบอนุรักษ์นะครับ อืม เก็บแบบบ่ซาวครับพี่น้อง เก็บแบบเอาแต่ดอกมันครับ มันจะได้มีดอกใหม่ขึ้นมาทีหลัง เอาซาวมันจะ อิหยังเกาะ มันจะบ่เกิดครับ มันจะเกิดช้า เชื้อมันจะดับนะครับ อืม นี่เก็บเอาแต่ดอกเพิ่น พี่ครับ อืม แป๊บเดียวครับ มันเป็นป่าหญ้าเล็กๆครับ มันต้องเปิดหาครับ เพราะว่ามัน มันบังเนาะ พี่ครับ อืม ไว้ปูเพิ่นกินก่อนแล้ว นี่ นะครับ เดี๋ยววนหามาฝั่งนี้ อีกรอบนะครับ อืม มันก็จะมีดอกเถาแบบนี้ครับ เราก็หาไปเรื่อยๆ นี่ เราเปิดไว้ดอกหนึ่งตัวนี้ นี่ กับมือใหม่สำหรับมือใหม่หาเห็ดนะครับ เราก็ไปหาใต้ต้นพะยอมหรือใต้ต้นสะแบงครับทุกคน ก็หาช่วงที่มันมีดอกเถาแบบนี้ครับ มันก็จะมีดอกแตกขึ้นมา นะครับ หาไปเรื่อยๆครับ ครับ บ่มีแล้วครับ อืม ก็สิลายตาแหน่จักหน่อยครับ สิพาไปหาวางพี่ นี่ครับทุกคน อืมแตก อืม โอ้พี่ครับ ป่านี่ นี่ครับ นี่ครับดอกหนึ่ง กำลังแตกขึ้น ฝั่งนี้ยังไม่ทันได้ออกครับ สรุปแล้วคลิปนี้ได้ประมาณนี้ครับทุกคน นี่ครับหมองเดียวครับทุกคน พอได้ปนครับ พอได้ปนนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ ก็สิวนหานี่แหละครับหม่องเก่านี่ มันขามัน มันขามัน ขามไหมครับ นะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ